ีปันาตาโอเคไอฮอไอก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ตายเธอเคยทำฉันลองให้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ก็เธอมันมัวเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะรั่วฉันบอกตรงตรงไม่เอาชัวชัวคนอย่าง เธอมันนาไม่อายบอกตรงๆฉันไม่เคยคิดได้ไไดฉันชูนิ้วกลางไล่เธอไปแต่จะไปไหนก็ไปก็ไปเลยอีกควาย กับมันในเธอคิดได้ไงที่เคยสอนเธอก็คงไม่จำที่เธอทำแล้วมันเฮียได้ใจมาตาไปมองหน้าเตยหน้าขม่นฉันก็ยังไม่รู้ตัวคำตัวอย่างไรมึงได้มาด้วยกันกูก็ขอตัวทำใจคิดว่าดีก็เชื่อมึงทำไประวังบานเดแลยวกันเดี๋ยวบานจะติดไฟความเจ็บั้งนี้ก็เป็นคนรับไว้คิดสต่ว่าจะนเป็นคนรับใช้แต่ถ้าเป็นเธอตัวเธอจะรับไหมขอตามขอเนื้อไปเอากันไดรักไหมเออเอออไปเอากันได้รักไหมเอ อ๋ออาออนีปานแตตาไม่โอเคอยเธอสวยจริงแต่เธอมันบานเธอเด้กับใครมาบ้างเห็นเธอร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านคนอย่างเธอต้องโดนสบ้ายังรักกันก็ขอให้ฉีหายโดนเขาทิ้งมาก็สมนำหน้าอีกค ตามสนุกเดี๋ยวมังบุกกูไม่ต้องการแล้วคนแบบเธอเธออยากจะไปที่ไหนไปเลยเชิญก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉัน้ลงให้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะรัวฉันบอกตรงๆฉันไม่เอาชัว